ในก๋านอ่านภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องเป๋นไปต๋ามกฎเกณฑ์ของภาษาล้านนาทุกประก๋านนะครับ ยกเว้นนะครับ บางกำตี้มันก็อาจจะไปต๋ามบริบทได้นะครับ เพราะว่าก๋านเขียนตั้งแต่สมัยดั้งเดิมมาแล้วเนี่ย มันก็บ่ได้เน้นถูกต้องบ่ถูกต้อง ก็เอาต๋ามตี้อ่านได้ว่านะครับ มันก็จะเขียนมาอย่างนั้นนะครับ เอามาเถิงค่าวสี่บทของต้านพญาพรหมโวหารนะครับ บทตี้ 1 ต๋อนตี้ 6 แล้วนะครับ ฟังเลยนะครับ ปี้จูบตี๋นผม น้องจมว่างกิ้ว บ่จ๋าโคตรคิ้วยินดี เดิกเตี้ยงฟ้า ใก้รุ่งวายถี่ หมอกเหมยธานี ตกลงย้อยก้วย เดือนยี่เดือนสาม ตะลามหนาวด้วย ปี้แฝงคิงตวย เบียดยัด แขนซ้อนแขน สะแกงหวบฮัด เสียงอืดอ้อนนอนปิง หนาวสะต๊านเมื่อยามละติ่ง เมาะม้อยคิง เอาแก้มก่ายแก้ม มือเบื้องขวา น้าวคอมาแอ้ม แขนซ้ายสอดคอนอน ฮักต่อฮัก บ่ไม้ถอยถอน สองม่วนวอน เปลี่ยนต้องจูบแก้ม ซุบซาบกั๋นว่าคดมาแอ้ม หนาวเย็นคิงสั่นเนื้อ สองฮักกั๋นใฝ่ฟั่นฟักเฟื้อ ตัดตี้ห้องหอใน สองปี้น้องไถ่ท่องผาใส จ๋าเยาะเย้ยลูบคำเนื้อเล่น ฟู่กั๋นหนัว หัวใจ๋ตื่นเต้น เจ้าสีบานเย็น บ่กึ๊ด บ่ใจ้ว่าตั๋วปี้แกล้งเลิกปึ๊ด คนเล่าถ้อยกำเดิม บ่จ๋าเสียดท้อ ว่าย่อต๋ามเติม หล่อนจ๋ากำเดิม จั้งผิดแผกข้อง ธงวัตถา ผืนลายก้านป้อง ฝูงสุโนเฮาตัก